บ่มีมีดมาจิ้มพี่น้องจ้ะ มีดกับบ่มีจิ้ม หักเอาเลย เอาไปต้ม บ่มีฮอตมีดมา หลายอยู่ เอาไปต้มไปต้ม หน่อไม้นอกกอ อืม อืม บ่ได้มาหักโดนแล้วดิ เพิ่นตัดถิ่มเบิด นะ ตะปุติปิอยู่ ได้ต้มหนึ่งคนนี้นี่พี่น้องหักไปหักมาพุ่น อืม อืม อืมได้ตั้งหลายพี่น้องจ้ะ หักอย่างเดียวบ่ปากบ่เว้า ไปหักมาได้ต้มยอนอยู่เด้ <laughs> นี่เพิ่นเอิ้นหน่อไม้นอกกอ ตีอยู่มางวดนี้เพิ่นยังบ่ทันได้ตัดถิ่มพุ่นนะ มาแต่ก่อนๆหั่นโอ้ยเพิ่นตัดถิ่มเสียดายว่าซั่น นี่หญ้ากำลังสิขึ้นเพิ่นกำลังสิตัดถิ่มแล้วนี่ เหยียบไปเบิดแล้ว ได้แกงอยู่เด้พี่น้อง แล้วเบิ่งยอดอัน ฟันกันอยู่พี่น้อง เด็ดเทีเดียวเลยนี่พุ่น <laughs> ตำลึงมาเด้อพี่น้องมาเก็บตำลึง เก็บตำลึงริมทาง งาม นะ เก็บตำลึงริมทาง ปาดหลายคักแท้ อุ้ย ยอดฮอปพี่น้อง ยอดฮอป อยู่ข้างทางนี่นี่ <laughs> บ่ข้างได้หรอกว่าแต่มันอยู่ อยู่ทางโน้นสูงๆ พุ่นน่ะ งามคักงามแน่ เก็บต่อ เอาไปนึ่งกินเด้อพี่น้อง ไปลวกกินไปแกงก็ได้ แซ่บคือหยังนี่เด้นี่ รสชาติมันออกหวานๆ กรอบๆสำหรับยายแม่ ก็จะเด็ดเอาแก่จักหน่อยอยู่เพราะว่าเดี๋ยวข้อยจั่งสิไปตัดออกเอาอยู่บ้าน ฟันกันอยู่ไปเนาะ หลายคัก ยอดอวบๆทั้งนั้นเลย ใบเพิ่นจะแก่จั่งซี้ล่ะพี่น้องใบแก่เพิ่นนะ ลวกกินนึ่งใส่ปลาก็แซ่บเด้อ จักหน่อยก็บ่ได้เก็บแล้วเด้เพิ่นแก่พี่น้องฟ้าวเก็บไปกิน นี่ก็สิเริ่มสิเป็นเขี้ยแล้วสิเป็นหมากแล้วเด้บาดทีนี้ หลายโพด ฟันอยู่โลด เด้อพี่น้องมาเก็บตำลึงน้ำยายแม่โอ้เป็นซ้อนงามให้ มีแต่ยอดอวบๆอือ อืมยายแม่บ้าคักบ่ ข้อยเก็บตำลึงได้ครึ่งปลาหนึ่งข้อยจังมาเปิดกล้อง ปาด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  <laughs> ไปจากหัวเจ้าของบ่ จนว่าได้ครึ่งปลาหนึ่งก็จังมาเปิดกล้องพี่น้องจ้า <laughs> ป่าดอกผักเสี้ยน อันเก็บตำลึงได้จนว่าสิแล้วจนได้เครื่องป่า หาแต่สิมาเปิดกล้อง ลืมเปิดกล้องพี่น้อง เป็นคักนะยายมี มีแต่ยอดอวบๆเนี่ย โอ้ยสิพ่อเหรอได้หลายแล้วพี่น้องเพราะว่าเขาลืมเปิดกล้อง กล้องอยู่พุ่น มันซ่อน แต่ยอดใหญ่ๆ มีแต่ยอด อวบ ประสาทยายแม่ประสาท ปีนี้ซ้ำนี่ปีหน้าสิซ้ำใดบุบัดนี้ อุ๊บอุ๊บตกลงใส่แล้วบัดนี้ มีแต่ยอดงามๆพุ่นน่ะ โอ้ ว่าสิพ่อมาเห็นเก็บคือเก่า ยอดงามงาม นี่พุ่นล่ะ เบิ่งทายปานสิเบิ่งพี่น้องปลาผักเสี้ยน ผักเสี้ยนแล้วมันออกดอกขาวหมดแล้วนี่ ออกขาวหมดแล้ว ยอดมุกๆเอาไป ลวกกินนึ่งกินพี่น้อง ลวกกินนึ่งกิน ไปแกงกินแล้วแต่ ปาดนี่เจ้าดอกอวบ เสียดายกันเก็บบ่หันดอก จนว่าได้หอบนึงมันได้หน่อยๆเด้พี่น้องนะ อันกล้องบ่เปิดว่านี่แหมเอ้ย มาเบิ่งเอา เอากล้องคือบ่เปิดพะนะ โอ้ยกระโปกกระโพ เป็นหลายเที่ยอยู่เด้ข่อยพี่น้อง มันจะยอดดอกอวบไหม ดีที่ยังเก็บบ่บ่นั่นบ่เบิดยัง ยังได้เบิ่งยังได้เบิ่งยายแม่เก็บอยู่ <laughs> คันมันเก็บจนเบิด <laughs> มันเหลียวเบิ่งกล้องเจ้าของ ยังสิบ่ได้ <laughs> โอ้ยมีแต่ยอดมุกๆอีแม่ข่อยอื้อ พุ่นน่ะดึงลงมาลากลงมา เป็นหนึ่งกิน หวานดี หวานกรอบพี่น้องแซ่บตัว แต่ไม่เห็นอยู่สกเก็บ งามคักเนาะ ปาดบอนฝรั่งพี่น้องจ้ะ ให้เราตัวนี้ตัดออกก่อน บ่ใส่ถุงมือดอกมันบ่คันดอก สามสี่ลำก็แกง อันเต็มหม้อพี่น้องนี่ใหญ่แล้วนี่ ถ้ามันใหญ่มากคักถ่วมหัวพวกนี้นี่พี่น้อง นี่เอาไปแกงนะพี่น้องแกงหรือเขาสิไปลวกกินก็ได้ รสชาติเพิ่น ออกคล้ายๆมันฝรั่ง กินคล้ายๆผู้ที่ข่อย เคยเอาไปแกงแล้วพี่น้อง คันมันอันใหญ่คักๆอีหลีนั่นเพิ่นสิท่วมหัวบ่ได้นี่พี่น้อง อันนี้เพิ่นยังบ่ใหญ่ ต้นน้อยอยู่ ปลาอึ้งตึงอยู่ กินเพิ่นคล้ายๆผู้พี่น้องเวลานั้นเฮาเฮ็ดสุกแล้วคล้ายๆมันฝรั่งเว้าอีกก่อน แต่แซ่บพี่น้อง สำหรับยายแม่ อือ ลำใหญ่เพิ่นเด้นี่ แต่ใหญ่อีหลีท่วมหัวพุ่นเด้นี่พี่น้อง อือพอแล้ว ลำนี่คืองามแท้นี่เอาอีกก่อนนะ คำว่าพ่อ ถุงมือบ่ได้ใส่อือ สร้างมันเถอะ ป้าอึ้งตึงอยู่ย่ำกับฟันถิ่มทางถิ่มมันกินได้เด้อพี่น้องบ่ได้เบียร์ อืมกินได้จ้ะ กินได้ ไปแกงใส่หน่อหมอกหน่อไม้แกงตะมันนี่ก็ได้แกงตะเพิ่นนี่ก็แซ่บคือกันพี่น้อง แล้วแต่ผู้มัก อืม หลายๆแล้วพอเราซ้ำนี่ก็กินบ่เบิดแล้วนี่ นี่ ส่ำนี่ก็กินบ่เบิด บอนหวานฝรั่งเอิ้นเพิ่นเพิ่นมีชื่อเยอรมันอยู่ดอกพี่น้องที่เขาเคยลงเคยเฮ็ดนั่นแหละเคยเอาไปแกงนั่นแหละนี่ นี่ กินลองมึงได้ลอกกาบเพิ่นออก แซ่บ อืม นี่พี่น้อง นี่ลอกจังสีเพิ่นออกนะนี่นี่ กินเพิ่นสิคล้ายๆอันผู้พี่น้องนี่กินเพิ่นนะ แต่ว่าเข้าไปแกงนอนเป็นมันๆคือมันฝรั่งนี่พี่น้องนี่ นี่ นี่เพิ่นใหญ่แล้วนี่อันสูงคักๆเพิ่นท่วมหัวโอ้ถุงมือเขาบ่ได้ใส่เหลืองเบิดละมือวันนี้ เนี่ยแล้วเขาก็ต้มน้ำถิ่มจักน้ำนึงซะก่อนเด้อพี่น้อง นี่ หั่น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  ต้มน้ำถิ่มจักน้ำนึง ลอกออกจังสิ ต้มน้ำร้อนๆแล้วเขาก็ถิ่มใส่ตัดตัดใส่คือยังเขาแกงบอนแล้วพี่น้องมันก็เทน้ำถิ่มบัดนี้เขาจังเอามาแกงย่องจะหนอกจะนางใส่อิหยังก็ได้พี่น้องนี่ นี่ กินเพิ่นคล้ายๆผู้ออกหวนหวนรูเลยว่าเป็นคล้ายๆผู้แต่ว่าเวลาเขาแกงแล้วมันสิออกคล้ายๆมันฝรั่ง มันสิออกคล้ายๆมันฝรั่งเปื่อยๆ แกงใส่ดอกหน่อไม้ หรือสิแกงใส่ปลาหรือสิแกงหยังก็แล้วแต่เฮามักพี่น้องจ้านี่บ่มีบ่คันเด้อพี่น้อง บ่คัน มันมีชื่อเยอรมันอยู่ข้อยก็ลืมอิหยังหมดละ แล้วสิลงใต้คลิปให้ดอกพี่น้องนี่กินได้เด้อจ้ะ แต่อันนี้เพิ่นสิมีคล้ายๆกันอีกน้ำน้ำหนทางน่ะที่ข้อยเคยลงน่ะพี่น้องบ่แม่นเด้ออันนั้นใบคุ้นๆอันนั้น คล้ายๆกันแยกแยะบ่ออกเลย คล้ายๆกันกับอัน บอนนี่แหละนี่ ลอกจังซี่นะ ลอกกาบมันออก มีประโยชน์เด้อพี่น้อง ไปเบิ่งข้อมูลเบิ่งโลดพี่น้องจ้า ต้มน้ำเดือดๆแล้วก็ตัดตัดตัดใส่เลย ตัดใส่ต้มให้เป็นอันเปื่อยจักหน่อยแล้วเขาจะมาแกงมันนี่พี่น้องต้มน้ำทิ่มน้ำนึง สิพาไป นั่นอยู่ หาเบิ่งน้ำใหม่อีกกันพี่น้อง นั่นเห็นบ่แล้วเหรอ นั่น เวลาเขาสิแกงเขาจังตัด นี่นี่เขาสิตัดเอาใส่ถุง ลอกไปพร้อมเลยดิ มือเลี้ยงบ่แล้ว ผักป่า <laughs>